ดีค่ะ
หนูขยับซ้ายหนึ่งก้าวลูก
อ่ะอ่ะพูดถึงวันนี้หน่อยค่ะแบบว่า
เดินทางมาแบบ
อี พีสุดท้ายละรู้สึกไงบ้างเอ่ย
อี พีสุดท้ายแล้วลูกอืม ใจหายไหม
หนูว่าถ้าหนูแบบเข้าไปแล้วแล้วหนังเลิกฉายอันนั้นคือใจหายของจริง
เออเออเออ
เออ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบว่าพอเข้าไปปั๊บน่าจะใจหายของจริงตอนนี้เหมือนอยู่ในระยะเตรียมใจณตอนนี้ค่ะใช
เออ
อยู่ในระยะซ้อม
่
หนู หนูเมื่อคืนนอนไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า
โอ้ นอนไม่หลับ
ตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความดีใจที่จะได้ให้ทุกคนได้เห็นใน อี พี สุดท้าย แล้วก็เป็นความใจหายแบบเสียใจเล็กๆ
อืม
เพราะไม่อยากให้มันจบค่ะเพราะว่าแบบ
เออเออ
มันสนุกแล้วมันก็ดีมากๆ แล้วก็
อืม
วันนี้พอออกมาแล้วเห็นทุกๆคน หนูรู้สึกหนูน้ำตาจะไหลที่หนูเงียบๆ ที่หนูแบบนิ่งๆวันนี้ เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูพูดอะไรไปน้ำตามันจะมาแน่นอนค่ะ
เออฮะเออ
ก็เลยพยายาม save เอาไว้ก่อน
อืม
ใช่ save ไว้ก่อนเลยแล้วรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆค่ะที่แบบเดินทางมาถึงจุดนี้
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่แบบว่าชื่นชอบ
อยากให้ recap หน่อยตั้งแต่
อืม
อี พี หนึ่งจนถึงจะจบแล้ว
วันนี้เลย
เป็นไงบ้าง
เรียกว่ามันขึ้นทุก อี พีค่ะตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่
เออ
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี เจ็ดล่าสุดเลยหนูก็คิดว่า อี พี เจ็ดทุกคนน่าจะแบบน้ำตานองเลย
โอ้
ใช่แล้วก็ อี พี นี้ก็จะมารู้กันว่าบทสรุปของแต่ละ character จะเป็นยังไงค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้ววันนี้ก็มาดูในโรงภาพยนตร์อีกก็เป็นแบบเออเขาเรียกอะไรทั้งภาพแสงสีเสียงคือเต็มเลยเพราะว่า
สุด
ก็จะได้เห็นหน้าพวกเราชัดๆเลย
ใช่ค่ะเพราะพี่เขาทำไฟ
ได้เห็นพวกเราอันใหญ่
เออ
มาเลยเพื่อลงภาพเพื่อแบบสำหรับลงภาพยนตร์ค่ะ
เออ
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 อ่าบอกแบบมันมีไลฟ์สดบ้างบางอันจะบอกแบบแฟนๆไงบ้างคะว่าตอนจบมันเป็นไงแคร์กับเบลเนี่ย
เออ จะลุ้นและเข้มข้นยังไง
เป็นการ spoil ใช่ไหมคะ
เออเออนิดนึง
โอ้ว้าว
นิดนึงนิดนึงมัน
นิดนึง
นิดนึง
แบบว่าคนจะได้แบบรอดูเลย
โอ้พี่วัน spoil ก่อนเลย
อุ้ย
หนูว่าพี่น่าจะ
ยากมาก
spoil ได้เก่งที่สุด
อุ้ยพี่เหรอคะก็คือเรียกว่าอาจจะมีรอยยิ้มปนน้ำตาหรือเปล่าเอ
อ่ารอยยิ้มบนน้ำตา
อแบบนี้ดีกว่าค่ะรอยยิ้มปนน้ำตา
ไม่ไม่แซดมาก
ไม่ไม่ไม่รู้
อ๋อ
มาแน่แน่แน่
ไม่รู้ค่ะ
เออ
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 พยายามหลบ spoil เลี้ยวสุดฤทธิ์ค่ะตอนนี้
เออ
แต่ว่าหนูเชื่อว่าเป็นตอนจบที่หนูว่าทุกคนอิ่ม
อ่าอยากนิยามรสชาติหน่อย
อิ่ม อิ่มน้ำตาหรือเปล่า
นิยามรสชาติหน่อยพี่เปิ้ลว่าเป็นยังไง
เออ
อร่อย
เค็มเค็มปนหวานหวานแล้วกัน
เค็มเค็มหวาน
เค็มหวานหวาน
อ๋อเค็มเค็มปนหวานหวาน
ๆอ่ะแป้งจีล่ะลูกเป็นยังไง
เค็มหวาน
มันหวานเค็มเค็ม
เอ่อ
<laughs>
กลมกล่อมยังไง
กลมกล่อมแล้วกันค่ะ
อ่า
แบบว่ามีมีทุกรส
หรืออาจจะมีขมหรือเปล่า
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เนี่ย spoil เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อายิโนเอ้ยไม่ได้
พี่วันอ่ะ อ๋อ
กำลังจะ
กำลังจะพูดว่าเป็นผงชูรสธรรมชาติดีกว่าอ่า
อ่า
อ่านัวนัว
อี พีนี้เป็นผงชูรส
ผงนัวผงนัว
เป็น feel นัว
ธรรมชาติ ใช่
อ่า
แล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
แน่นอนค่ะ
โอ
มีโอ้มี
้
อี พีนี้มีแน่นอนทุกคนหนูหนูจะรอฟังเลยว่า
มีค่ะมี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  เสียงกรี๊ดแน่นอน
ว่าณจังหวัดนั้นคือเสียงกรี๊ดทุกคนจะแบบตกใจหรือเปล่าใช
วู้ฮ่าเอ้ยมีมาครบ
หนูบ่อกเลยว่ามันเหนือความคาดหมาย
ใช่ ใช
อืม่
อ่าวันนี้มีพี่เต๋อพ่อแม่มาด้วยครอบครัวเรามาด้วยเรารู้สึกไงว่ามาดู เชียร์
โอ้ยรู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าพวกเรามาถึงตรงนี้ได้ก็
เป็นกำลังใจที่ดี พอทุกคน
เพราะทุกคนเลยค่ะเพราะพี่ๆทุกคนพี่ใหม่พี่เต๋อที่แบบว่าให้มั่นใจในตัวพวกหนูให้มาเป็นแคร์กับเบลค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เวลาเราไปกองคือวันที่เราไม่มีถ่ายเพื่อนๆทุกคนเขาก็แบบมาให้กำลังใจมาช่วยแบบเขาอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของเราตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ใช่บางครั้งแบบเราไม่มั่นใจในการเล่นซีนนี้พี่เขาก็จะมาช่วยแบบไกด์ทางก็ทำให้เราเวลาเล่นมันมันมั่นใจมากขึ้น
เดินมาด้วยกัน
อืมเจอแฟนหนูเยอะมากเลยอยาก
แฟนๆก็มากขึ้นทุกวันทุกวัน
บอกอะไรแฟนมาก
โอ้ยขอบคุณมากมากค่ะ
ลูกเร็ว
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็แฟนคลับนี่แหละค่ะ
ขอบคุณ
เออ
ที่ทำให้แบบว่ามาถึงณปัจจุบันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุน
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในอนาคตถ้ามีงานอะไรอีกเนี่ยค่ะพวกหนูจะทำเต็มที่ค่ะ
จะมีแฟนมีตที่ไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรยังไงไหม
ใดๆไหมคะ เล็งไว้ไหม
ปีหน้าค่ะ
ปี
ปีหน้
ปีหน้า
หน้าเออ
า
อ่ายังไงคะ
มีปีหน้าที่ตอนนี้ประกาศไปแล้วมีไปเซี่ยงไฮ้กับ
ประกาศไป
อ่า
ฟิลิปปินส์ค่ะมะนิลา
แล้วแฟนไทยล่ะ
แฟนไทย
แฟนไทยตอนนี้เรามีของ
เอ้ย
twenty
ใช่ แต่ว่าอันนั้นเป็นแบบว่าการแบบว่า
ใช่เป็นกิจกรรมร่วมกิจกรรม
การร่วมกิจกรรมใช่ถ้าถ้าที่ไทยค่ะ เป็นการร่วมกิจกรรมเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆ fan meet เล็ก ๆ เป็นกิจกรรม
อืมอืม
Moment of Love with Mabel แป้งจี่
อ่า
ใช่ ถ้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าเราติดตามเนาะต่อไปยาวๆเลยหนูแบบ
ใช่ค่ะ
speak English กับ international fan
อ่าพี่เบิ้ล
โอ้ยโอ้ย a little bit เลย
<laughs> รอช่วยกันช่วยกัน
Thank you so much for supporting us นะคะ and I'm so appreciate it so much เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
Thank you for um support everyone and it's mean the world to, to us. Yes. Thank you so much. I um เอาค่ะ
ค่ะ
ว่าคิดไม่ออกเลยว่าแบบจะพูดว่าอะไรเพราะว่ามันแบบมันเป็นความแบบขอบคุณมากๆจริงๆใช่ค่ะ
ตื้นตัน
อ่าแฟนสัมผัสได้แน่นอนโอเคไหม
Thank you so much.
อ่า
คร
ขอบคุณนะคะ
ับอินเสิร์ตกันนะน้องๆ